ดีเข้ามา ดีสันดีสันดี สันดีมาเร็ว ออกกำลังกายเร็ว สันดีกลับมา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 
กลับมา
กลับมาเร็วกลับมา เอาเร็วโดดเร็วโดดเร็วโดดเร็ว โดดเร็วโดดเร็ว
ลาล่า
เอาเร็วสันดีกลับมาเร็ว เอาเร็ว สันดีกลับมาเร็ว เล่นกับน้องเร็วเล่นกับน้องเร็ว
ตามไม่ได้หรอก ไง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 
นี่นี่ เอา
ไงไง
อันนี้กลับมา
จะตีไม่ทับ
กลับมาเร็วกลับมาเร็วกลับมาเร็ว อันนี้กลับมาเร็ว
ต้องฉีดดีกลับมา
โอเคครับสวัสดีครับ